อัปเดตเทรนด์คิ้วปี สองพันยี่สิบสี่ ให้สาวๆ เอาไปฝึกเขียนกันนะคะ เพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเราได้มากขึ้นเนาะคิ้วเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญบนใบหน้ามากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเราเขียนผิดเขียนไม่ถูกเข้มเกินไปใหญ่เกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เสน่ห์ในตัวของเรานั้นลดลงได้นะคะ ดีไม่ดีผู้ชายขำนะเวลาที่เจอหน้าเราแล้วแบบอืมนั่นคิ้วหรือนั่นนะคะ ใครที่ยังเขียนไม่เป็นแล้วอยากจะฝึกเขียนคิ้วนะ คลิปนี้ครูน้ำจะมาสอนทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเขียนคิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนว่ามันจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างในการเขียนคิ้วเทรนด์ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ อุปกรณ์มีง่ายๆค่ะทุกคนแค่ สี่ ชิ้นนี้ อันนี้จะเป็นสีฝุ่นนะ คุณน้ำจะใช้เป็นเฉดเทานิดๆนะคะ เป็นน้ำตาลอมเทาเนาะ แล้วก็จะมีแปรงสำหรับปัดคิ้วแบบนี้ อีกอันนึงเราก็จะใช้เป็นพู่กันปลายปากตัดแบบนี้ เอาไว้ใช้เขียนคิ้วกับสีฝุ่นนะคะ และดินสอเขียนคิ้วครูน้ำจะเหลาให้เป็นปากแบนๆแบบนี้เลย การที่เราเหลาดินสอให้เป็นปากแบนๆเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เราเขียนคิ้วให้มันดูเป็นเส้นดูธรรมชาติเส้นเล็กได้นั่นเองค่ะ ใครที่เคยฟังครูน้ำสอนเขียนคิ้วตั้งแต่แบบคลิปเก่าๆในเทรนด์เก่าๆอะไรแบบนี้เนาะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าเทรนด์สมัยนั้นน่ะมันจะเน้นคมเน้นเข้มเน้นแบบกริบมากเลย ตั้งแต่ประมาณสักช่วง สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ยเทรนด์การทำคิ้วหรือว่าเทรนด์การเขียนคิ้วหรือว่าเทรนด์การสักคิ้วมันก็เปลี่ยนไปนะคะ คนจะเริ่มชอบเป็นแบบคิ้วที่มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นมากกว่าทรงเป๊ะๆค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเขียนแบบทรงเป๊ะๆมันดูตั้งใจเกินไป ทุกคนมันดูแน่นไปหมด ดังนั้นถ้าใครก็ตามที่อยากจะอัปเดตตัวเองให้ทันสมัยขึ้น แล้วเทรนด์การเขียนคิ้วสไตล์ใหม่แบบใหม่เนี่ยนะมันทำให้หน้าเราดูอ่อนเยาว์ได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเนาะถ้าใครที่ชอบแบบแน่นๆก็สามารถไปเขียนตามคลิปเก่าของครูน้ำได้นะคะ ส่วนใครที่อยากได้เทรนด์เบาๆสบายๆแต่ก็ยังดูมีคิ้วนะไม่ใช่คิ้วโล้นนะคะ เขียนตามครูน้ำได้เลยค่ะ คลิปนี้ครูน้ำก็อยากจะแบบให้มันดูแบบ relax นิดนึงนะทุกคนก็ไม่ได้อยากให้มันตึงมากด้วย ระหว่างที่ครูน้ำอารัมภบทไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะไปหยิบอุปกรณ์มาเตรียมพร้อมแล้วเนาะขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้แปรงที่เป็นพู่กันหัวตัดค่ะทุกคนกับสีฝุ่นที่ทุกคนมีใครที่ผิวเข้มแบบครูน้ำนะคะ แล้วก็ผมสีเข้มแบบนี้เนาะค่อนข้างมีขนคิ้วนะครูน้ำก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นสีน้ำตาลเทาแบบนี้ได้เลย ส่วนใครที่ผมสีน้ำตาลขนคิ้วอ่อนอยู่แล้วผิวขาวกว่านี้เราก็สามารถใช้เฉดที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนได้ คือเอาง่ายๆวิธีการเลือกสีเฉดคิ้วเนี่ยให้ หนึ่ง พิจารณาจากสีผม สอง พิจารณาจากสีขนคิ้วของเราค่ะ ถ้าสีผมอ่อนจากการที่เราไปทำสีมาพวกสีบรอนซ์สีทองอะไรแบบนี้แล้วขนคิ้วเราเข้มมากๆเนี่ยถ้าหากว่าเราอยากให้มันดูไปด้วยกันเนี่ยก็แนะนำว่าให้ยังคงเขียนคิ้วด้วยสีอ่อนหรือสีน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วใช้มาสคาร่าที่คล้ายๆกับสีเส้นผมของเราเนี่ยเป็นสีน้ำตาลมาปัดแทนค่ะขนคิ้วมันจะได้ดูไม่โดดจากหน้าเราเนาะอุปกรณ์พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขียนกันเลยครูน้ำจะใช้พู่กันนะ แทบๆลงไปแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็วางลงไปอ่ะก่อนเขียนอีกนิดนึงอีกนิดนึง <laughs> ก่อนเขียนแนะนำเลยถ้าเราอยากจะเขียนให้ง่ายขึ้นเนี่ยคุณต้องไปกันทรงมาให้เรียบร้อยเนาะไปแว็กซ์มาก่อนก็ได้กันก่อนก็ได้นะคะมันจะได้ขึ้นโครงได้ง่ายมากขึ้นสำหรับคนที่ขนคิ้วรกๆนะส่วนใครที่กันไม่เป็นเขียนไม่เป็นจริงๆอ่ะคุณน้ำก็แนะนำว่าการสักสมัยนี้มันช่วยได้ค่ะทุกคนมันทำให้เราง่ายกับการเขียนคิ้วนั่นเองส่วนใครที่เตรียมทรงพร้อมแล้วพร้อมเขียนแล้วตามครูน้ำได้เลยค่ะเราจะเริ่มจากการเอาพู่กันที่จุ่มสีมาเมื่อสักครู่นี้เนาะวางไปบริเวณกลางคิ้วของเราแบบนี้เห็นปะเออครูน้ำสักคิ้วมานะมันก็ยังแบบมีสีเดิมอยู่นะคะ แบบนี้นะคะวางไปค่อยๆแต้มไปทำไมต้องใช้สีฝุ่นทำไมไม่ใช้ดินสอเขียนไปเลยให้เหมือนสมัยก่อนอะไรแบบนี้คือสีฝุ่นมันจะได้ความละมุนทุกคนมันดูไม่จงใจทุกคนก็ค่อยๆแต้มไปแบบนี้นะคะตามทรงคิ้วที่เรากันไว้เนอะแล้วก็ค่อยๆแต่งหางไป อ่าแบบนี้ แต้มสีหน่อยหนึ่งแล้วก็ลงไปที่หางนะคะ หางคิ้วแบบนี้เห็นไหม คมขึ้นละแต่มันไม่ได้คมแบบดินสอนึกออกปะเสร็จปุ๊บให้เราใช้สีที่เหลือเนี่ยค่ะวางตรงกลางคิ้วนะทุกคน แล้วก็ค่อยๆเบรนค่อยๆไล่ไป ที่หัวคิ้วแบบนี้ช้าๆเบาๆอ่า เขี่ยขึ้นไป จุดควรระวังคืออย่าให้หัวคิ้วเข้มแล้วก็อย่าให้ขอบด้านบนเนี่ยมันเข้มนะคะค่อยๆทำแบบนี้นะ ซูมให้ดู เห็นไหมเสร็จปุ๊บบริเวณหัวคิ้วเนี่ยถ้าหากว่าเราอยากให้คิ้วมันฟูๆเนาะอยากให้คิ้วมันดูเป็นเส้นขนคิ้วเนี่ยแหละค่ะเราก็ยังใช้ดินสอแบบนี้อยู่เอามาทำเส้นตรงบริเวณหัวคิ้วของเราเพื่อให้คิ้วมันดูตั้งๆคิ้วฟูอยู่แล้ววางดินสออ่ะใช้ดินสอเนี่ยปักลงไปสมมุติอันนี้เป็นหน้าผากคุณน้ำเนาะอันนี้เป็นคิ้วใช่ไหมคือเวลาเราตั้งจะเขียนอ่ะให้เราขนานกับคิ้วของเราแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ค่อยๆลากอีกจุดหนึ่งที่จะบอกนะคะหัวคิ้วเราเนี่ยเราควรจะดูจากตรงไหนให้เราดูปีกจมูกเราเป็นหลักปีกจมูกอันนี้คุณน้ำจะเรียกว่าปีกจมูกนอกปีกจมูกในคือชิดกับบริเวณแกนจมูกของเราอ่ะเนี่ยคือจุดของแต่ละคนอ่ะจมูกเล็กจมูกกว้างไม่เหมือนกันเนาะนั้นเราต้องดูจมูกเราเป็นหลักนะคะให้ระวังแบบนี้ค่ะบริเวณปีกจมูกในเห็นไหมมันก็จะได้เป็นตำแหน่งหัวคิ้วที่พอดีของเราเนาะไม่กว้างเกินไปแล้วก็ไม่แคบจนเกินไปค่ะวางดินสอลงไปเลยขีดตามได้เลยนะคะทุกคน อ่า ขีดตั้งตรงๆนี่แหละอ่าพอเริ่มเป็นเส้นที่สามเริ่มโค้งละ อ่า แบบนี้นะคะเห็นไหมแล้วก็ค่อยๆโค้งเข้าไป โค้งเข้าไปในทรงที่เราใช้สีฝุ่นไปเมื่อกี้ มันก็จะดูเหมือนเรามีเส้นขนคิ้วเรามีหัวคิ้วซึ่งอันนี้คุณน้ำมีอยู่แล้วนะแต่ว่าเวลาที่เราเขียนเพิ่มไปด้วยเนี่ยมันจะดูชัดขึ้นค่ะส่วนใครที่ไม่มีก็ทำตามนี้ได้เลยแล้วก็ระวังมือนิดนึงว่าอย่าเขียนแน่นจนเกินไปอุปกรณ์ตัวนี้เอาไว้ใช้เมื่อเราเขียนแน่นเกินไปค่ะแล้วก็ช่วย blend สีให้มันเข้ากันเนาะสมมุติว่าถ้าเราเขียนไปแล้วเนาะเราก็ blend สีเขานิดนึงให้เส้นมันไม่ต้องชัดมากถ้าใครมือหนักเขียนข้างบนเข้มเกินไปก็ค่อยๆปัดลงแบบนี้นะคะ เห็นไหม อ่ะแล้วก็เก็บสีฝุ่นให้เรียบร้อยคุณไม่ได้จุ่มสีเพิ่มแล้วนะก็จะใช้สีที่เหลือจากแปรง เทรนด์การเขียนคิ้วสมัยนี้ที่มันเปลี่ยนไปก็ยังคงความเป็นธรรมชาติแต่เรื่องของช่วงหางคิ้วเขาก็ยังให้ความแน่นแต่แน่นเป็นแบบ feel แบบสบายๆเขาก็เลยต้องใช้สีฝุ่นนั่นเองอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยนะคะให้เราแต้มสี แบบนี้ อย่างนี้นะคะ ค่อยๆไปทีละ หน้าแปรงทุกคนค่อยๆขยับไปอย่าไปลากทีเดียว เพราะเดี๋ยวอาจพลาดได้นะจ๊ะ ช่วงปลายอ่ะให้เราบิดขึ้นนิดนึงอ่ะไม่ใช่เขียนโค้งตามถ้าเราเขียนโค้งตามกระดูกเรามันก็จะกลายเป็นคนคิ้วตกนะดังนั้นเนี่ยพอมาถึงปลายเงี้ยปลายปุ๊บเราก็จะบิดขึ้นนิดนึงค่ะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ ถมสีบริเวณท้องคิ้วเพิ่มค่ะลองสังเกตนะครูน้ำจะจุ่มสีเฉพาะตอนที่เราลากแบบประมาณช่วงหางคิ้วนะคะหรือช่วงไหนที่คุณน้ำต้องการให้มันเข้มๆนี่แหละเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้สีที่เหลือเนี่ยจากแปรงเนี่ยค่อยๆเก็บตามทรงคิ้วของเราได้เลยค่ะ ค่อยๆฝึกทุกคน เดี๋ยวก็เขียนสวย อ่า เรียบร้อยแล้วก็มาตกแต่งหัวคิ้วค่ะเหมือนเดิมเลยลองวัดดูค่ะ ปีกจมูกหัวคิ้วแล้วก็ตั้งตรงแบบนี้ ลากขึ้นไปหนึ่งเส้นเห็นไหม สอง สามองศามันก็จะเริ่มเปลี่ยนไปตามขนคิ้วธรรมชาติที่เรามีนะคะ อืม เห็นไหมแล้วก็ใช้แปรงนะเบลน ให้สีตรงบริเวณเส้นแรกอะมันไม่ต้องแน่นมากมันก็จะได้ feel แบบอุ๊ยขนอ่อนๆขนเบาๆแค่นี้พอละหลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วเนี่ยคุณน้ำแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเพื่อเพิ่มความสวยของเราให้มันมากขึ้นกว่าเดิมเนาะแล้วที่เราแต่งหน้าเราก็จะลงพวกรองพื้นลงแป้งเนาะทีนี้คนที่มีขนคิ้วเนี่ยค่ะไอ้คราบแป้งคราบรองพื้นเนี่ยมันก็จะไปกองอยู่บนบริเวณขนคิ้วของเรานะหลังจากที่เราเขียนคิ้วเสร็จแล้วทุกครั้งเลยนะคะให้เราใช้มัสคาร่าปัดขนคิ้วด้วยเพื่อ เอาค่าฝุ่นแป้งออกคิ้วเรามันจะได้ไม่ดูขาวๆ คือการใช้มัสคาร่าทั้งมัสคาร่าคิ้วหรือว่ามัสคาร่าขนตาเนี่ยควรเอาไว้ช่วงท้ายสุดหลังจากที่คุณแต่งหน้าแล้ว เพื่อสิ่งนี้แหละเอาแป้งที่มันเกาะอยู่บนขนตาหรือว่าขนคิ้วของเราออกไปคิ้วเรามันจะได้ไม่ดูขาวๆแปลกๆเนาะครูน้ำใช้มัสคาร่าสีเป็นน้ำตาลเข้มนะคะทุกคนเพราะว่าเลือกตามเฉดสีผมนั่นเอง ส่วนใครที่ทำผมสีอ่อนนะ ก็แนะนำว่าให้ใช้เฉดมัสคาร่าที่เป็นสีอ่อนนะคะ เช่นคนที่ทำผมสีบรอนซ์สีอ่อนเลยเนี่ยน้ำตาลน้ำตาลทองแบบเนี้ย แล้วคุณขนคิ้วเป็นสีดำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอยากแต่งหน้าออกมาให้มันดูละมุนดูเบาๆเนี่ยนะ ก็แนะนำว่าให้ปัดขนคิ้วด้วย ถ้าหากว่าตอนที่เราทำสีผมอ่ะ ให้ช่างเขาช่วยย้อมขนคิ้วด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าหากว่ามันดำมากมันก็จะดูโดดมากเกินไปเนาะ แล้วถ้าเรายิ่งเขียนคิ้วเข้มอ่ะ คิ้วมันก็กระโดดออกมาจากสีผมของเรานั่นเอง ถ้าเราอยากให้หน้าเราดู soft ๆอ่ะ ถ้าเราไม่ย้อมก็สามารถใช้มัสคาร่าสีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลทองเนี่ยปัดทับอีกทีหนึ่งค่ะ มันจะทำให้สีขนคิ้วเนี่ยมัน drop ลงได้เนาะ แล้วก็ควรเลือกใช้สีดินสอที่เป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลอ่อน เพื่อให้มันดูเข้ากันไม่ดูโดดจากกันมากเกินไปนั่นเองนะคะ ใครที่ลองเขียนตามแล้วมาคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนี้นิดนึงเนาะว่าเป็นยังไงบ้างลองเอาไปทำแล้วนะคะ หรือต้องการสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสอบถามเอาไว้ได้เลย ใครที่สนใจดินสอนะคะ สั่งซื้อได้ที่ ไอ ดี Line แอท ไซน์ Bellezza สองแปดเก้า นะคะ คุณน้ำมีจำหน่ายในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนแท่งคือยาวมากนะใช้ได้แบบหลายเดือนจริงๆข้ามปีเลยก็ว่าได้ สาวๆคนไหนที่มีผิวสีเข้มแบบคุณน้ำนะคะ หรือว่าผมสีดำเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สาม นะคะ ส่วนคนที่ผิวสว่างกว่าคุณน้ำเนาะผมสีอ่อนกว่า ก็แนะนำว่าให้ใช้ประมาณเบอร์ ศูนย์สอง ก็พอแล้วค่ะ ส่วนใครที่มีผมสีอ่อนคิ้วอ่อนมากๆเลยนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้เบอร์ ศูนย์หนึ่ง ไปเลยค่ะสำหรับคลิปนี้คุณน้ำก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆหลายๆคนนะคะ ที่กำลังฝึกเขียนคิ้วอยู่เนาะให้เหมาะกับโครงหน้าตัวเองได้เอาไปลองฝึกเขียนตามกันดูเนาะใครที่มีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมนะ ก็สามารถสอบถามเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณน้ำจะมารวบรวมเป็นคลิปดีๆแบบนี้เอาไว้ให้อีก อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เวลาที่คุณน้ำอัปเดตข้อมูลดีๆแบบนี้ทุกคนจะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปนี้คุณน้ำลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน